วันเวลาที่ผ่านมา จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป ภาพวันที่เคยสุข ฉันรู้สึก ว่ายังมีฉันและเธอ เสมอ
ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ การที่จะเป็นของตัวเองนั้นช่างลำบากยากนัก วันใดว่างเว้นจากการแสดงก็ไปบันทึกแผ่นเสียงหามรุ่งหามค่ำ
พี่ๆน้องๆนะครับ ก็เพลงนี้นะครับก็เกี่ยวเนื่องจากว่าสมัยเรียนมัธยมนะครับ ก็ เรียนอยู่ที่อยุธยา โรงเรียนประจำจังหวัดอยุธยาสำหรับนักเรียนชายก็คือโรงเรียน
บอกน้องๆเสมอว่า ผมอยากให้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ คนคนที่มีคุณภาพนี่มันต้องครบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็คนจะ ได้ดีได้ดีเนี่ยอย่างน้องเจี๊ยบนี่พร้อมทุกอย่างนะครับ ก็คือ คนโบราณก็สอนไว้บอกว่า คนจะเจริญก้าวหน้าเนี่ยนะครับ ต้องมี ผู้ใหญ่ดึง ก็ มีเพื่อนประคอง
คอยทุกวันที่หนึ่งตุลา ว่าคนของภาคหก จะได้มีโอกาสเติบโต เวลาที่มีโอกาสเติบโตหนึ่งท่าน หนึ่งท่านนะคะ คนน้องๆก็ได้มีโอกาสเติบโต ตามกันไปด้วยนะคะ ทุกๆปี
ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ ภาพความทรงจ ยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่
นะครับ ในตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำงานอยู่นะครับก็มีแต่ความ อบอุ่นนะครับเคย เห็นทุกๆครั้งที่ขึ้นมาที่เห็นแสดงความยินดีกับพี่ๆก็ มีความอบอุ่นนะครับแล้วดีใจ อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ท่านผู้ตรวจประดับบอกพวกเราว่าการที่เราจะเติบโตได้นั้นเนี่ย มีอยู่สามอย่างอย่างที่ท่านบอกก็คือต้อง นายดึง นะครับ ลูกน้องดัน แล้วก็เพื่อนประคอง ก็เป็นโอกาสของผมจริงๆว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาทุกๆท่านนะครับ ให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับมาตลอดนะครับ
รูปสันฐานชัดชัย กำแพงเพชรอนุสรณ์วงศ์สง่า ทรงขยายกิจการงานนา จนเราถึงวัฒนาสถาวร รถใส่ล้อ ล้อเล่นเป็น ออมสินอันสุนทรเอื้ออาทรช่วยราษฎร อีกครั้งดังๆนะครับ